สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากเสียงที่ดังมากๆบนท้องฟ้า เสียงของเครื่องบินรบ F-16 ของไทยเรานี่แหละค่ะ ที่บินใกล้ๆชายแดนกัมพูชา คือปกติแล้วมันอาจจะเป็นแค่ข่าวทหารธรรมดาทั่วไป แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามีคลิปจากช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ชื่อ Sniper News เขาออกมาตีความเหตุการณ์นี้ในมุมที่ ต่างไปเลย แล้วการตีความของเขานี่แหละค่ะ ที่ไปจุดประกายความจะเรียกว่าโกลาหลเลยก็ได้ ในฝั่งกัมพูชาแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย
ใช่ครับ คือความน่าสนใจของเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่ การปะทะกันของเรื่องเล่าสองชุดเลย ชุดแรกก็คือคำแถลงทางการของกองทัพที่บอกว่าไม่มีอะไรทุกอย่างปกติ กับอีกชุดหนึ่งจากสื่อเฉพาะทางที่บอกว่า เฮ้ย นี่มันสัญญาณอันตรายนะ มันทำให้เราเห็นภาพชัดเลยครับว่าในยุคนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสารชิ้นเดียวกันแท้ๆ มันถูกตีความถูกขยายผลจนกลายเป็นคนละเรื่องไปเลยได้ยังไง แล้วผลกระทบที่ตามมามันก็เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ด้วย ไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์นะครับ
นั่นสิคะ เหมือนกับว่าคำว่าปกติของฝั่งหนึ่ง อาจจะกลายเป็นการยั่วยุของอีกฝั่งได้ทันทีเลย โดยเฉพาะพอมีโซเชียลมีเดียเข้ามาเป็นตัวขยายความอีก งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือเครื่องบิน F-16 ของไทยขึ้นบินจริง ๆ อันนี้คือข้อเท็จจริงที่ตรงกัน แต่อย่างที่ว่าคำอธิบายมันต่างกันมาก ในคลิปเขาอธิบายคำแถลงของกองทัพอากาศไทยไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ตามข้อมูลในคลิปนะครับ คือทางกองทัพอากาศไทยก็ออกมาชี้แจงว่าภารกิจที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการบินลาดตระเวนตามวงรอบปกติเลยครับ เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมเพื่อประเมินค่าการบินต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำกันอยู่แล้ว ไม่ได้มีเจตนาจะไปข่มขู่หรือว่ายั่วยุฝ่ายไหนเลย เป็นการสื่อสารที่พยายามจะ ลดความร้อนแรงของสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
ฟังดูก็เป็นการแถลงตามมาตรฐานทั่วไปนะคะ คือพยายามทำให้ทุกอย่างดูเรียบง่ายที่สุด แต่ว่าทางช่อง Sniper News เนี่ย กลับมองว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ทิศทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้มองว่านี่คือการซ้อมรบธรรมดาธรรมดา แต่มองว่าอาจจะเป็นการบินเพื่อค้นหาเป้าหมาย หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นชี้เป้า หรือ กระทั่งสอดแนมพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำ เหตุผลที่เขายกมาก็คือ เครื่องบินรบสมัยใหม่เนี่ยบินสูงๆก็จริง แต่เทคโนโลยีมันสามารถตรวจจับแล้วก็มองเห็นเป้าหมายบนพื้นดินได้ชัดเจนมากทำให้มันมีความได้เปรียบทางยุทธวิธีสูงมากครับ
อือหือ ตีความต่างกันขนาดนี้ก็น่าคิดนะคะว่า แล้วทางช่อง Sniper News เขามีหลักฐานอะไรที่เป็นรูปธรรม มาสนับสนุนไหมคะว่านี่เป็นการชี้เป้าจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่การคาดเดาจากสถานการณ์ที่มันตึงเครียดอยู่แล้ว
ในคลิปไม่ได้นำเสนอหลักฐานแบบเป็นชิ้นเป็นอันออกมานะครับ แต่เป็นการวิเคราะห์จากบริบทของความตึงเครียดที่มันสะสมมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในรายละเอียดต่อไป แต่มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือคนทำคลิปเขาอ้างว่า จริง ๆ แล้วเขารู้เรื่องการบินครั้งนี้อยู่ก่อนแล้ว แต่ยังบอกไม่ได้
เดี๋ยวนะคะ จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขารู้แต่พูดไม่ได้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสื่อเฉพาะทางแบบนี้ กับกองทัพหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นการเปิดม่านให้เราเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนตรงนี้เลย ในคลิปอธิบายว่าสาเหตุที่นำเสนอข่าวไม่ได้ในตอนแรกเนี่ย ก็เพราะว่ากองทัพอากาศมีการขอความร่วมมือสื่อมวลชน ไม่ให้เผยแพร่ข้อมูลปฏิบัติการทางทหาร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในมุมความมั่นคงนะครับ แต่สำหรับสื่อแล้วมันก็อึดอัด ทางช่อง Sniper News ก็เลยต้องรอจังหวะ จนกระทั่งเริ่มมีรายงานข่าว มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาออกมาในโซเชียลมีเดียก่อน ถึงจะสามารถเอาข้อมูลกับวิเคราะห์ของตัวเองออกมานำเสนอได้ครับ
พอได้ยินการตีความที่ชวนให้ระแวงว่านี่อาจเป็นการชี้เป้าหรือสอดแนม ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่จะมีปฏิกิริยาตามมา พอเรื่องเล่าที่น่ากลัวแบบนี้มันกระจายออกไป ในคลิปได้ฉายภาพได้เห็นไหมคะว่าฝั่งกัมพูชาเขาโกลาหลกันขนาดไหน
โอ้โห ภาพที่คลิปนำเสนอนี่คือความตื่นตระหนกที่แพร่ไปเร็วมากครับ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียของกัมพูชา มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์ คนทั่วไป พากันแชร์คลิปวิดีโอที่ถ่ายท้องฟ้าตอนนั้น ซึ่งส่วนใหญ่คือมองไม่เห็นตัวเครื่องบิน F-16 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันบินสูงมาก แต่สิ่งที่ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดก็คือเสียงเครื่องยนต์ไอพ่นที่มันดังกระหึ่มไปทั่ว แล้วแค่เสียงอย่างเดียวเนี่ยก็พอแล้วที่จะสร้างความหวาดกลัวให้กับคนในพื้นที่ได้ครับ
ภาพของเด็กนักเรียนที่ต้องรีบกลับบ้านอีกคลิปนี่ มันทรงพลังมากเลยนะคะ มันทำให้เห็นผลกระทบต่อคนธรรมดาได้ทันทีเลย ว่าความตึงเครียดระดับรัฐมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคนได้มากขนาดไหน
ใช่ครับ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ในคลิปเล่าถึงเหตุการณ์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ครูตัดสินใจปล่อยนักเรียนกลับบ้านทันที เพราะสถานการณ์มันไม่แน่นอน คือเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แล้วก็กลัวว่าถ้ามันลุกลามบานปลายขึ้นมาจริงๆเนี่ย ความปลอดภัยของเด็กๆต้องมาก่อน มันสะท้อนสภาวะจิตใจของคนที่อยู่ตรงนั้นได้ดีมากเลยครับ
มองจากฝั่งทหารกัมพูชาบ้างไหมคะว่าเขารู้สึกยังไง
มีครับ และมันก็ยิ่งตอกย้ำภาพความหวาดระแวงเข้าไปอีก ในคลิปมีฟุตเทจที่ทหารกัมพูชานายหนึ่งใช้มือถือถ่ายบรรยากาศรอบๆตัวเขาเอง พร้อมกับพูดบรรยายความรู้สึก ซึ่งมันสะท้อนความรู้สึกไม่มั่นคง สภาพจิตใจที่หวั่นไหวอย่างเห็นได้ชัดเลย เขาเชื่อว่าเสียงเครื่องบินที่ได้ยินมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็การโจมตีจากฝ่ายไทยอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้แล้ว มันแสดงให้เห็นเลยครับว่าข้อมูลข่าวสารที่แพร่ไปเร็วๆเนี่ยมันกระทบขวัญกำลังใจของคนปฏิบัติงานโดยตรงเลย
แสดงว่าความตื่นตระหนกนี่มันไม่ได้อยู่แค่จุดเดียวแต่กระจายไปทั่วเลย แล้วเรื่องที่มีการเคลื่อนย้ายรถถังล่ะคะ ในคลิปยืนยันข้อมูลนี้หรือเปล่า
ข้อมูลในคลิปยืนยันว่าเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่พร้อม ๆ กันครับ ส่วนเรื่องรถถังเนี่ยในคลิประบุว่าเป็นกระแสข่าวที่อ้างมาจากฝั่งกัมพูชา ว่ามีการเคลื่อนย้ายรถถังไปพื้นที่ที่เรียกว่าช่องเขาภูผี ซึ่งแม้จะยังไม่มีการยืนยันเป็นทางการนะครับ แต่แค่มีข่าวลือแบบนี้ออกมา มันก็ยิ่งโหมกระพือให้สถานการณ์โดยรวมมันดูตึงเครียดขึ้นไปอีกครับ
พอฟังแบบนี้แล้วชัดเลยค่ะว่าเหตุการณ์ F-16 นี่มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ตกลงบนกองฟางที่แห้งกรอบอยู่แล้ว ในคลิปได้ปูพื้นให้เห็นความตึงเครียดที่มันสะสมมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ปูพื้นไว้ชัดเจนมากครับ ในคลิประบุว่าสถานการณ์ก่อนหน้าเรื่องเครื่องบินรบเนี่ยก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้ว โดยอ้างว่าตั้งแต่วันที่ 14 ของเดือนก่อนหน้า ทหารของทั้งสองฝ่ายอยู่ในสภาวะที่ต้องเผชิญหน้ากันอย่างหนักหน่วงแทบจะตลอดเวลา บรรยากาศตอนนั้นคือ ไม่มีความเป็นมิตรเหลืออยู่เลย มีแต่การใช้คำพูดที่แข็งกร้าว การท้าทาย และก็พยายามจะขับไล่อีกฝ่ายออกจากพื้นที่ครับ
อ่างแขวนอยู่บนเส้นด้ายรอแค่คนสั่งเท่านั้นเลย
ใช่ครับ ภาพนั้นคือใจความสำคัญของความตึงเครียดเลย ทหารทั้งสองฝ่ายอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมยิงทันที รอแค่คำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ซึ่งในคลิปก็ได้วิเคราะห์ต่อไปว่า เหตุที่ยังไม่มีการปะทะเกิดขึ้น ทั้งๆที่สถานการณ์มันล่อแหลมขนาดนั้น ก็เพราะผู้บังคับบัญชาของทั้งสองฝ่ายต่างยังไม่สั่งยิง เหตุผลสำคัญก็คือ ฝ่ายไหนก็ตามที่ลั่นไกก่อน ฝ่ายนั้นจะถูกมองว่าเป็นผู้กระหายสงครามทันที ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่มีใครอยากได้ครับ
มันเหมือนเกมวัดใจกันเลยนะคะ ที่ใครขยับก่อนอาจจะแพ้ในเชิงภาพลักษณ์ไปเลย แล้วในคลิปวิเคราะห์ถึงยุทธวิธีของแต่ละฝ่ายในสถานการณ์แบบนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
มีการวิเคราะห์ไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยประเมินแล้วว่าถ้าปะทะกันซึ่งซึ่งหน้าแบบเต็มรูปแบบ พวกเขาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมาก ดังนั้นยุทธวิธีที่เลือกใช้จึงมีลักษณะเป็นแบบกองโจรมากกว่า เช่น การลอบวางทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน เพื่อสร้างความสูญเสียให้ฝ่ายตรงข้าม โดยไม่ต้องเข้าปะทะโดยตรง ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่รับมือได้ยากครับ
แล้วในมุมกลับกันล่ะคะ ทางคนทำคลิปเขาคาดการณ์ว่า ถ้าหากฝ่ายไทยจะตอบโต้ จะเป็นรูปแบบไหน
ในคลิปคาดการไว้น่ากลัวทีเดียวครับ เขาเชื่อว่าถ้าฝ่ายไทยตัดสินใจใช้ปฏิบัติการทางทหารเพื่อตอบโต้เนี่ย มันจะไม่ใช่แค่การปะทะกันเป็นจุดๆ หรือยิงตอบโต้เล็กๆ น้อยๆ แต่น่าจะเป็นปฏิบัติการขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นพร้อมกันตลอดแนวชายแดน เพื่อชิงความได้เปรียบแล้วก็ยุติความขัดแย้งให้เร็วที่สุด และบทสรุปสุดท้ายที่เขาคาดการไว้ก็คือ สถานการณ์ที่มันตึงเครียดสะสมมานานขนาดนี้ มีแนวโน้มสูงมากที่จะจบลงด้วยการปะทะกันอย่างแน่นอนครับ
พอได้เห็นภาพรวมทั้งหมดจากการเจาะลึกข้อมูลในคลิปนี้แล้ว มันชัดเจนมากเลยนะคะว่า นี่คือการนำเสนอสถานการณ์ผ่านเลนส์ของสื่อเฉพาะทางด้านความมั่นคง ซึ่งให้ภาพที่ต่างจากคำแถลงของทางการอย่างสิ้นเชิงเลย เหมือนมีเรื่องเล่าสองเรื่องวิ่งคู่ขนานกันไป เรื่องหนึ่งคือความสงบเรียบร้อยตามพิธีการทูต อีกเรื่องคือความโกลาหลและความขัดแย้งที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ในโลกออนไลน์ แล้วก็ในความรู้สึกของคนในพื้นที่
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขบคิดตามมาอย่างยิ่งเลย ว่าในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันไหลบ่ามาจากหลายช่องทางแบบนี้ โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียที่มันเร็วมาก แล้วก็ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองเสมอไป การที่พลเรือนและทหารระดับปฏิบัติการที่อยู่ในพื้นที่เปราะบางอยู่แล้ว ได้รับข้อมูลที่กระตุ้นความหวาดกลัว ความไม่ไว้วางใจโดยตรงแบบนี้ มันสามารถส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ แล้วก็สถานการณ์จริงในพื้นที่ได้อย่างไรบ้าง มันอาจจะกลายเป็นตัวเร่งให้สถานการณ์ที่แย่อยู่แล้ว แย่ลงไปอีกก็ได้นะครับ
นั่นสิคะเป็นคำถามที่สำคัญมากเลย แล้วในโลกที่ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ เราจะแยกแยะระหว่างการรายงานสถานการณ์กับการสร้างสถานการณ์ ผ่านการตีความและการขยายผลได้ยังไง โดยเฉพาะในประเด็นที่ละเอียดอ่อนอย่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบนี้ นั่นเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ